สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เจ้าตกใจไหมกับสาขาสมาคมช่างตีเหล็กที่น่าสงสารที่นี่ มู่เฉินถาม ใช่ ทางอูรินพยักหน้า เมืองซือไหลเคอร์เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปไม่ใช่หรือ สาขาของสมาคมช่างตีเหล็กที่นี่น่าจะน่าทึ่งมาก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แน่นอนเพราะที่นี่คือเมืองซือไหลเคอร์ที่สาขานี้น่าสงสารมาก โรงเรียนซือไหลเคอร์ควบคุมทุกอย่างในเมืองนี้ โดยทั่วไปเจ้าสามารถถือว่าเมืองนี้เป็นรัฐอิสระ โรงเรียนซือไหลเคอร์ได้จัดตั้งสมาคมสำหรับทุกการค้าและอาชีพ ข้าเชื่อว่าเจ้าได้เข้าร่วมสมาคมช่างตีเหล็กโรงเรียนซือไหลเคอร์แล้วใช่ไหม เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสมาคมกับพวกเรา เราจึงรักษาสาขาเล็กๆไว้ที่นี่เท่านั้น สมาคมช่างตีเหล็กซึ่งมีสาขาที่เจ้าสามารถหาได้ทั่วทั้งทวีปนั้น แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสมาคมช่างตีเหล็กโรงเรียนซือไหลเคอร์ เป็นเช่นนั้นเองงั้นเหรอ ทางโอเรนกล่าว นั่นหมายความว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นคนกดขี่จริงๆงั้นเหรอ มู่เฉินส่ายหัว โรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ได้กดขี่ที่นี่พวกเขาปกครองตนเอง ในความเป็นจริงมีชนชั้นสูงมากมายจากทุกอาชีพที่นี่มากเกินพอที่จะสนับสนุนสมาคมของพวกเขา เจ้าบอกว่าผู้อาวุโสเฟิงกำลังตามหาเจ้า เขาทำอะไรเจ้าหรือเปล่า ทางเหรินส่ายหัว ผู้อาวุโสเฟิงต้องการรับข้าเป็นศิษย์ของเขา แต่ข้าไม่เห็นด้วย ผู้อาวุโสคนนั้นเป็นคนบ้าจริงๆ เขาเพิ่งเริ่มช่างตีเหล็กในวัย 40 ของเขา แต่เขาก็ยังสามารถกลายเป็นช่างตีเหล็กนักบุญได้ เขามีปรัชญาในการตีเหล็กที่ไม่เหมือนใคร ดังนั้นการเรียนรู้จากเขาจึงไม่เสียหาย ถ้าเขาถามอีกครั้ง เจ้าอาจยอมรับเขาเป็นอาจารย์ของเจ้าได้เช่นกัน แค่ให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้บังคับให้เจ้าตั้งเขาเป็นอาจารย์คนเดียวของเจ้า อะไรนะ ทางเรนไม่เคยคาดหวังว่ามู่เฉินจะพูดอะไรแบบนี้ อาจารย์ ข้าจะไม่ทิ้งท่าน อย่าเข้าใจผิด มู่เฉินโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ ข้ากำลังพูดจริงจัง เมืองซือไหลเคอร์แตกต่างจากที่อื่นมันไม่ง่ายเลย ที่จะสร้างตัวเองที่นี่ ไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับความสามารถในการตีเหล็กของเจ้า แต่ความแข็งแกร่งของเจ้ายังขาดอยู่ การมีผู้สนับสนุนจะดีสำหรับเจ้า ผู้อาวุโสเฟิงมีพลังมาก และมีชื่อเสียงในด้านอารมณ์โกรธจัดแต่ทว่า ทุกคนรู้ดีว่าเขาปฏิบัติต่อผู้คนที่อยู่เคียงข้างเขาเป็นอย่างดี สิ่งที่เขาสามารถสอนเจ้าได้จะเสริมสิ่งที่เราสอนเจ้า จากนั้นรอยยิ้มที่มีปัญหาก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของมู่เฉิน ด้วยความสัตย์จริง ข้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้ หากเจ้ายังคงปฏิเสธเขาข้าแน่ใจว่าวันหนึ่ง เขาจะมาเคาะประตูบ้านข้า แทนที่จะเป็นเช่นนั้น จะดีกว่าถ้าปล่อยให้เจ้ามีอาจารย์อีกคน โดยธรรมชาติแล้วมู่เฉินไม่ต้องการแบ่งปันถังโอเรนกับเฟิงอูหยู ไม่มีใครอยากจะแบ่งปันสิทธิ์ของพวกเขาเลย แต่ทว่าถังโอเรนจะใช้เวลาหลายปีที่โรงเรียนซือไดเคอร์ ถ้าเขาปฏิเสธที่จะยอมรับเฟิงอูหยูในฐานะอาจารย์ของเขา เฟิงอูหยูมีศักยภาพที่จะส่งผลต่อการฝึกฝนในอนาคตของเขาและขัดขวางโอกาสในการเป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพ เหนือสิ่งอื่นใดมู่เฉินต้องการหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ ในที่สุดมู่เฉินก็ตัดสินใจแบ่งปันถังโอเรน อาจารย์ ข้า ก่อนที่ถังโอเรนจะพูดอะไรอีกมู่เฉินก็ยกมือขึ้นเพื่อหยุดเขาพูดขึ้นว่า บอกข้าว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวิญญาณของเจ้าได้รับการหลอม ข้าสนใจมากว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไร เจ้าเป็นช่างตีเหล็กคนแรกในประวัติศาสตร์ที่หลอมวิญญาณด้วยวงแหวนวิญญาณเพียง2วง ตกลง ถังเหรินเล่าถึงเหตุการณ์ในการสอบเข้า และวิธีที่เขาแบกรับภาระในการสอบเข้า เพื่อช่วยให้กูเย่เข้ารับการศึกษา ต้องขอบคุณแรงกดดันนั้น เขาจึงสามารถหลอมวิญญาณได้สำเร็จ มู่เฉินพยักหน้าขณะที่ถังเหรินเล่าเรื่องของเขา เมื่อถังเหรินมาถึงส่วนเกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณโลหิตสีทองของเขา ใบหน้าของมู่เฉินเต็มไปด้วยความตกใจ แสดงวงแหวนวิญญาณสีทองนั้นให้ข้าดู มู่เฉินกล่าว ตกลงถังเหรินตอบกลับและเรียกมันออกมา มันแตกต่างจากวงแหวนวิญญาณทั่วไปจริงๆ มู่เฉินตรวจสอบพลังงานที่วงแหวนวิญญาณสีทองเปล่งออกมา มันสมบูรณ์และอาการน่าเกรงขามปรากฏบนใบหน้าของเขา เขาเป็นช่างตีเหล็กระดับ8 ได้เป็นวิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวน แม้ว่าเขาจะไม่ได้เก่งในการต่อสู้ แต่เขามีความรู้มากมายเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ แม้กระทั่งหลังจากที่บีบสมองของเขาแล้ว เขาก็ไม่สามารถจำอะไรเช่นวงแหวนวิญญาณสีทองนี้ได้ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน ในที่สุดมู่เฉินก็พยักหน้ากับตัวเอง ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าสามารถหลอมวิญญาณได้ทั้งหมด ต้องขอบคุณวงแหวนวิญญาณที่แปลกประหลาดนี้ เมื่อเจ้าได้รับวงแหวนวิญญาณที่3มาหาข้าทันที ข้าอยากเห็นเจ้าหลอมวิญญาณ ตกลงอาจารย์ ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่าน จากนั้นถังโอเรนก็อธิบายแผนการทำชุดเกราะสำหรับกลุ่มของเขาต่อไป เขาเชื่อมั่นว่ามู่เฉินในฐานะช่างตีเหล็กนักบุญเคยผลิตโลหะจำนวนมากสำหรับเกราะต่อสู้มาก่อนซึ่งหมายความว่าเขาจะมีประสบการณ์ในการสร้างเกราะต่อสู้ ดีมากที่กลุ่มของเจ้าคิดเรื่องนี้มู่เฉินพยักหน้าเห็นด้วยยิ่งเจ้าเริ่มได้รับประสบการณ์กับเกราะต่อสู้เร็วเท่าไหร่เจ้าก็จะยิ่งสร้างเกราะต่อสู้อันทรงพลังได้ง่ายขึ้นเท่านั้นในอนาคต เกราะต่อสู้แบ่งออกเป็น4ระดับความยากลำบากในการทำมันจะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณในแต่ละระดับ หลังจากครั้งแรกมู่เฉินกล่าวต่อในขณะที่เจ้าอาจไม่มีปัญหากับการหลอมโลหะสำหรับเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำข้าขอเตือนเจ้าว่าเจ้าไม่สามารถละเลยกระบวนการที่จะตามมาในภายหลังเจ้าต้องมีส่วนร่วมในการออกแบบการสร้างและการปรับแต่งเกราะต่อสู้เมื่อถึงเวลาที่เจ้าต้องสร้างเกราะต่อสู้ในระดับที่สูงขึ้นเจ้าจะต้องพิจารณาถึงการออกแบบการสร้างและสิ่งอื่นๆทั้งหมดไม่ใช่แค่การตีขึ้นรูปโลหะเท่านั้น มีคำกล่าวในหมู่ของพวกเราช่างตีเหล็กว่าคุณภาพของเกราะต่อสู้ครึ่งหนึ่งถูกกำหนดโดยช่างตีเหล็ก ช่างตีเหล็กที่เก่งที่สุดจะคุ้นเคยกับทุกส่วนของกระบวนการสร้างเกราะต่อสู้เป็นอย่างดี เข้าใจแล้วทางโอเรนตอบอย่างเคร่งขรึม คำแนะนำของมู่เฉินได้ขจัดข้อสงสัยมากมายออกจากจิตใจของถังโอเรนแม้ว่าเขาจะรับผิดชอบเพียงการตีโลหะสำหรับเกราะต่อสู้แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าการทำความคุ้นเคยกับกระบวนการสร้างเกราะต่อสู้ทั้งหมดจะเป็นประโยชน์กับเขาในฐานะช่างตีเหล็กกระบวนการสร้างเกราะต่อสู้มีความคล้ายคลึงกันหลายประการกับการหลอมโลหะแม้แต่โลหะพันกันที่ดีที่สุดก็ยังต้องเข้ากันได้กับเกราะต่อสู้ที่พวกเขาใช้ และมันเป็นความรับผิดชอบของช่างตีเหล็กที่จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจ การตีขึ้นรูปเป็นส่วนที่มีปัญหาน้อยที่สุดในการสร้างเกราะสำหรับกลุ่มของพวกเขาดังนั้นสิ่งที่ถังเหรินต้องทำในตอนนี้คือเริ่มสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อลดภาระของเพื่อนร่วมกลุ่มความพยายามของเขาจะมีอิทธิพลมากที่สุดต่อการสร้างส่วนหนึ่งของกระบวนการเมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้ความมั่นใจของถังโอเหรินก็เพิ่มสูงขึ้นแต่ทว่าความมั่นใจนี้ถูกลืมไปอย่างรวดเร็วเมื่อเผชิญกับคำพูดถัดไปของมู่เฉินมู่ซือก็จะมาร่วมงานกับเจ้าที่โรงเรียนซือไดเคอร์ ถังโอเหรินจ้องไปที่มู่ซือซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขา ศิษย์พี่จะเข้าร่วมโรงเรียนซือไดเคอร์ด้วยหรือไม่ มู่ซือจ้องมองไปที่เขา มีปัญหาอะไร ข้าไม่สามารถเข้าร่วมโรงเรียนซือไดเคอร์เพียงเพราะเจ้าเข้าร่วมก่อนได้หรือไม่ แน่นอนท่านทำได้ศิษย์พี่เป็นอัจฉริยะในรุ่นข้าแค่แปลกใจ ความประหลาดใจในเสียงของถังโอเรนเปลี่ยนไป เป็นเสียงล้อเลียนอย่างราบรื่นศิษย์พี่ได้เข้าไปในร้านด้านในโดยตรงใช่ไหม มู่ซือปัดเปลือกตาของเธอ แค่ไม่กี่วันที่เจ้าจากไป แต่เจ้ากลับกลายเป็นคนขี้เล่น เจ้าใช้ลิ้นเจ้าเล่ห์ของเจ้ากับผู้หญิงอื่นด้วยงั้นเหรอ คำพูดของเธอทำให้ถังหลินตะลึงงัน แม้แต่มู่เฉินก็คิดไม่ออกว่าจะตอบสนองต่อการแทงที่น่าอัศจรรย์ของลูกสาวของเขา ปล่อยให้ความเงียบงุ่มง่ำแขวนอยู่ในอากาศ มู่ซือแก่กว่าถังหลิน4 ปีทำให้เธออายุ 17 ปีในปีนี้ เมื่อพิจารณาถึงช่องว่างระหว่างอายุของพวกเขา เดิมทีมู่เฉินไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของมู่ซือและถังอูเหรนแต่ทว่าตอนนี้เขาเริ่มคิดใหม่ ผ่านไปครู่หนึ่งมู่ซือตระหนักถึงความผิดพลาดของเธอ และทำลายความเงียบด้วยการสูดอากาศเย็น ข้าแค่กังวลว่าเจ้าจะไม่ทำงานหนักตอนนี้เจ้าต้องศึกษาอย่างถูกต้อง เจ้าอยู่ในโรงเรียนซือไดเคอร์ การเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักเรียนเข้าใจไหม ตกลงศิษย์พี่ ท่านรู้หรือไม่ว่าท่านจะเข้าร่วมชั้นเรียนอะไร การใช้โควต้าที่กำหนดไว้สำหรับสมาคมช่างตีเหล็กทำให้เซียวซือได้รับการยอมรับเป็นข้อยกเว้นพิเศษสำหรับความสามารถของเธอ มู่เฉินก้าวเข้ามาเพื่ออธิบาย เธอน่าจะถูกจัดให้อยู่ในชั้นปีที่2โดยตรง แม้ว่าเธอจะแก่กว่าเพื่อนร่วมชั้นเล็กน้อย แต่เธอก็ยังอยู่ในช่วงที่โรงเรียนซือไดเคอร์ยอมรับได้ เจ้าสองคนต้องดูแลซึ่งกันและกันในอนาคต ตกลงอาจารย์ ชั้นปีที่2งั้นเหรอ นั่นไม่ได้หมายความว่าศิษย์พี่สาวจะเรียนชั้นเดียวกับเย่เจิ้งหยูและหยวนเอินเย่ฮุยหรอกหรือ ความคิดเกี่ยวกับหยวนเอินเย่ฮุยเตือนถังโอเรนถึง 22,000 คะแนนที่เขาถูกปรับ และหัวใจของเขาก็เริ่มเจ็บปวดในไม่ช้า ถ้าไม่ใช่เพราะสถานการณ์พิเศษ เขาอาจจะให้เซียเซียตีได้ดี ท้ายที่สุดค่าปรับนี้เกิดขึ้นเพราะเซียเซียแอบดูผู้หญิง แต่ทว่าถังโอเรนสามารถบอกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเซียเซีย เมื่อเร็วๆนี้ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องกันโดยพื้นฐานแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้มากไปกว่า การปลอบโยนสัก 2-3 คำ ในอดีตถังโอเรนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหยวนเอิน แต่ทว่าเมื่อหยวนเอินกลายเป็นหยวนเอินเย่ฮุย และหลังจากเหตุการณ์ล่าสุด เขากลัวว่ามันจะไม่ง่ายที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์ของพวกเขา เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นความผิดของเซี่ยเซี่ย และถังโอเหรนได้ดำเนินการโดยไม่เข้าใจสถานการณ์อย่างสมบูรณ์ เขาตัดสินใจที่จะตามหาเธอและขอโทษเมื่อเขากลับไป มู่ซือพาถังโอเหรนไปที่ทางเข้าอาคาร ข้าจะไปที่โรงเรียนเพื่อรายงานพรุ่งนี้ ข้าจะโทรหาเจ้า เมื่อข้าไปถึงที่นั่น ตกลง ถังโอเหรนตอบศิษย์พี่ โรงเรียนซือไดเคอร์มีอิสระมากมาย ในเมื่อท่านเป็นช่างตีเหล็กระดับ4ท่านจะต้องโด่งดังอย่างแน่นอน มู่ซือพ่นลมหายใจ การเป็นช่างตีเหล็กอันดับ4นั้นยอดเยี่ยมอย่างไร เจ้าอยู่ในอันดับที่5แล้ว ใครจะไปรู้ว่าในที่สุดข้าจะตามเจ้าทัน ทางเรนยิ้มให้กับเธอตอนนี้พลังวิญญาณของท่านอยู่ในระดับไหนศิษย์พี่ อันดับ38เธอตอบ ว้าว ท่านใกล้จะถึงอันดับ40แล้ว ข้าอาจจะไปถึงอันดับ30ในช่วงเวลาที่ท่านไปถึง40เมื่อถึงเวลานั้นเรามาลองหลอมวิญญาณด้วยกันศิษย์พี่ ท่านตัดสินใจจะเป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้หรือไม่ มู่ซือหยุดครู่หนึ่งจ้องมาที่เขาอย่างว่างเปล่า ข้าไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน ข้าแค่อยากจะเป็นช่างตีเหล็กผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น ข้าคิดว่าท่านควรทำงานเพื่อเป็นวิญญาจารย์เกาะต่อสู้อย่างข้า ทางรินอุทาน โรงเรียนซือไดเคอร์เป็นสถานที่ที่อัจฉริยะเติบโตและเจริญรุ่งเรือง การไม่ใช้ประโยชน์จากมันจะสูญเปล่า การเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสำเร็จการศึกษาจากร้านด้านนอก การสร้างก่อต่อสู้จะช่วยเราได้มากอย่างแน่นอน มันจะทำให้เรามีพลังมากขึ้น ช่วยในการฝึกฝนของเรา และยังช่วยพัฒนาทักษะการตีเหล็กของเราอีกด้วย ด้วยการส่งเสริมการฝึกฝนของเรา เราจะสามารถตีเหล็กระดับสูงได้เร็วยิ่งขึ้น เราจะทำงานเพียงครึ่งเดียว เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็น2เท่า มู่ซือคุ้นคิดถึงมัน แม้ว่าอันดับพลังวิญญาณของเธอจะสูงกว่าทางโอเรน แต่เธออายุ 17 ปีในปีนี้ เธอไม่ถือว่ายอดเยี่ยมในโรงเรียนซือไดเคอร์ อันที่จริง เธอต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย สิ่งที่เจ้าพูดมีเหตุผลบางอย่าง แต่ข้าจะทำได้ไหม หากท่านตั้งใจ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ มาทำให้ดีที่สุดกันเถอะศิษย์พี่ ตกลง ขณะที่มู่ซือเฝ้าดูร่างที่จากไปของถังหลิน เธอกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว ข้าจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน เธอพึมพำ ข้าจะไม่ล่วงเกินเจ้าสักวัน ข้าจะตามทัน ที่หอพักนักเรียนทำงานเซี่ยเซี่ยเดินไปมาที่หน้าประตู และถูมือของเขาอย่างประมาเป็นครั้งคราว หอพักได้รับการทำความสะอาดและหน้าต่างที่แตกทั้งหมดก็ถูกเปลี่ยนเซี่ยเซี่ยทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แม้กระทั่งหลังจากเปลี่ยนบานหน้าต่างเขาก็เช็ดกระจกทั้งหมดจนเป็นประกาย เขาเป็นคนเดียวในหอพักในขณะนี้ ซูเซียวหยานไปรายงานตัวที่สมาคมนักออกแบบแล้ว กูเย่หายตัวไปตามปกติทางเหรนก็ออกไปเช่นกันและหยวนเอินกับเย่เจิ้งหยูก็ยังไม่กลับมา เซี่ยเซี่ยคิดถึงฉากต้องห้ามที่เขาได้เห็นในวันนั้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเขาจะจำได้เพียงเงามัวของเธอ แต่ห้องนั้นกลับมีหมอกลงด้วยแสงสลัวสลัวเท่านั้น ภาพนั้นก็ถูกเผาไหม้อยู่ในจิตใจของเขา สำหรับเยาวชนอายุไม่เกิน 13 ปี ผลกระทบของฉากนั้นมากเกินไปสำหรับหัวใจที่ไร้เดียงสาของเขา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น หัวใจของเซี่ยเซี่ยกระโจนไปที่ลำคอของเขา และเขาก็ซ่อนตัวอย่างรวดเร็ว ผ่านไปครู่หนึ่งเขาตระหนักว่าเป็นเพียงเย่เจิ้งหยู เย่เจิ้งหยูแสดงสีหน้าเคร่งขรึม เขาคิดว่าในที่สุดเขาก็จับวิญญาจารย์ร้ายได้ แต่เขากลับระบุเธอผิดและถูกลงโทษ ราวกับว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกร้ายกับเขา สายตาของเซี่ยเซี่ยทำให้ใบหน้าของเขามืดลงยิ่งขึ้นไปอีก เจ้ามาทำอะไรที่นี่ อะไรนะ่ะ หน้าต่างทั้งหมดได้รับการแก้ไขแล้วงั้นเหรอ ใช่ เซี่ยเซี่ยพยักหน้า เย่เจิ้งหยูเดินไปหาเซี่ยเซี่ยพลางยิ้มเล็กน้อยบนริมฝีปากของเขา เจ้ามาที่นี่เพื่อยอมรับผิดต่อหยวนเอินใช่ไหม เซี่ยเซี่ยขมวดคิ้วของเขา ทำไมมันถึงสำคัญถ้าข้ายอมรับมัน เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับข้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของข้า ถ้าอย่างนั้นก็รอที่นี่อย่างอดทน เย่เจิ้งหยูหัวเราะเบาๆ และวางมือไว้ข้างหลังศีรษะขณะที่เขาหันไปทางห้องของเขา ยังไงก็ระวัง ถังโอเรนและคนอื่นๆไม่ได้อยู่ที่นี่ในครั้งนี้ ดังนั้นอย่าทำให้เธอโกรธอีก เจ้าจะมีความสุขถ้าเจ้าทำ เซี่ยเซี่ยผลักเย่เจิ้งหยูออกไป อย่างไม่พอใจจากนั้นก็หันไปทางเข้าหอพักและรอ ขณะที่เขาหันกลับมา เขาก็ประหลาดใจที่เห็นหยวนเอินเย่หุยกำลังกลับมา เธอเดินในความเงียบโดยไม่สนใจเซี่ยเซี่ย ขณะที่เธอกลับไปที่ห้องของเธอ ปัจจุบันหยวนเอินเย่หุยสวมเครื่องแบบผู้ชายตามปกติและปลอมตัวเป็นหยวนเอิน ถ้าเซี่ยเซี่ยไม่ได้ยืนยันความเป็นผู้หญิงของเธอด้วยสายตาของเขาเอง เขาก็คงไม่สามารถอ้างได้ว่าเธอสวมชุดปลอมตัวเมื่อเรียกความกล้าออกมาเซี่ยเซี่ยก็วิ่งไปก่อนที่เธอจะเข้าไปในห้องของเธอ หยวนเอิน เขาอุทาน หยวนเอินเย่หุยหยุดและหันไปหาเขา ดวงตาทั้งสองข้างของเธอเย็นเยียบถึงแกนกลางของพวกมัน ก่อนที่รัศมีแห่งความโกรธของเธอจะปะทุ เซี่ยเซี่ยอดไม่ได้ที่จะสะดุด ออกไป เธอตะโกนเข้าไปในห้องของเธอและกระแทกประตูไปที่ใบหน้าของเซี่ยเซี่ย ข้ามาเพื่อขอโทษ เซี่ยเซี่ยพึมพำไปที่ประตู เสียงดังก้องจากภายในห้องทำให้เซี่ยเซี่ยตกใจ ด้วยความกลัวต่อชีวิตเขาจึงรีบวิ่งออกไปทันที เขายังคงบอบช้ำจากเจตนาฆ่าของหยวนเอินเย่หุยในคืนนั้น ภายในห้องของเธอหยวนเอินเย่หุยโยนตัวเองลงบนเตียงของเธอ น้ำแข็งในดวงตาของเธอละลายทันที และในที่นั้นก็ว่างเปล่า เธอนอนนิ่งไม่ไหวติง ไม่นานน้ำตาก็เริ่มไหลอาบหน้า แต่เธอไม่สะอื้นแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อถึงเวลาที่ถังอูหลินกลับมาที่หอพักกูเย่ก็กลับมาเช่นกัน ถังอูหลินขมวดคิ้วเมื่อเห็นเซี่ยเซี่ยนั่งอยู่บนเตียง และจ้องมองไปที่ความว่างเปล่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าดูมึนงงจัง เซี่ยเซี่ยหันไปหาถังอูหลินอย่างช้าๆ การแสดงออกที่ว่างเปล่าของเขาเปลี่ยนไปเป็นความพ่ายแพ้ ข้าไปขอโทษหยวนเอินเย่หุยแต่เธอไม่สนใจข้าเลย ถังเหรินทำหน้ามึนงง เจ้าไม่สามารถใจร้อนได้ เขาพูดว่า เจ้าต้องรอให้เธอสงบลงก่อนที่จะพยายามขอโทษ หรือมันไปซ่าในตอนนี้ และจดจ่อกับการหาคะแนนสะสมให้เพียงพอ เพื่อจ่ายค่าปรับของเจ้า เจ้าสามารถแก้ไขอย่างช้าๆ แต่ทว่า เนื่องจากตอนนี้เจ้าทั้งสองเป็นอยู่สิ่งต่างๆ ระหว่างเจ้าสองคนจึงแก้ไขได้ไม่ยากแต่ทว่า ระวังและพยายามอย่าทำให้เธอโกรธ ตกลง เซี่ยเซี่ยยิ้มอย่างขมขื่นข้ารู้ ข้ายังไม่อยากตายตอนนี้ ถังหลินกล่าวว่าความคิดของเจ้าผิดพลาดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เซียวหยานกำลังฝึกการออกแบบของเธอทำไมเจ้าไม่ไปที่สมาคมผู้สร้าง การแข่งขันที่นี่ดุเดือดมาก แต่เจ้าไม่ได้ใช้เวลาของเจ้าให้เกิดประโยชน์ เจ้าพยายามที่จะเป็น1 ใน 10 คนที่จะถูกไล่ออกหรือไม่ หยุดคิดมากเรื่องต่างๆ อดีตก็คืออดีต เน้นพัฒนาตัวเองก่อนไม่เช่นนั้น เจ้าจะไม่รอดแม้แต่นาทีเดียวกับหยวนเอิน คำพูดของถังเหรินจุดไฟในดวงตาของเซี่ยเซี่ย เจ้าพูดถูก เขาร้องไห้ ข้ายังอ่อนแอเกินไปเมื่อเทียบกับเธอ ก่อนอื่นข้าต้องเข้มแข็ง ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็กระโดดลงจากเตียงและเดินไปที่ประตู เจ้ากำลังจะไปไหน ถังเหรินถาม เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ